สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดแร่นะครับ เป็นมีดแร่ของช่างธรรมนะครับ ขึ้นรูปมาจาก เหล็กใบผานไถนะครับ ครับเป็นเหล็กใบผานไถ สวยงามมากนะครับมีดแร่ เป็นงานตีร้อนนะครับ ชุบคมแข็งด้วยน้ำนะครับเหล็กพวกนี้ชุบง่ายครับ เหล็กใบผานไถ นี่ครับโลโก้ติดตรงนี้ครับช่างธรรมนะครับ ช่างธรรมนะครับ ไม่ได้เอามาขายนานแล้วนะครับเพิ่งทำเสร็จนะครับ มาดูขนาดกันนะครับ อ๋อเดี๋ยวบอกราคาก่อนนะครับ บอกราคาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบดูคลิปนะครับแล้วก็ดูคลิปไม่จบนะครับ ผมจะต้องบอกราคาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ราคาอยู่ที่300 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ชุดนี้มีแต่ใบมีดนะครับด้ามผมหมดนะครับด้ามไม่มีจริงๆนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆไปทดลองใส่ด้ามหรือว่า หาด้ามเหลาด้ามใส่ด้ามเองเพราะมันทำง่ายมีดแร่ไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือว่าใช้ความสวยงามอะไรมากนะครับแค่หาด้ามมาสวมนะครับ บางคนใช้ด้ามของด้ามร่มครับ อันเก่าที่เป็นด้ามไม้หรือด้ามพลาสติกสวมไปก็ได้ครับเนี่ยง่ายนะครับ เอาละครับอ่ะใบนะครับใบยาวอยู่ประมาณ 6.8 นิ้วนะครับ ผมสั่งไป7นิ้วนะครับ มันจะอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ 6.8 นิ้ว เดี๋ยวดูใบนี้ นี่อยู่7นิ้วนะครับ ใบนี้7นิ้วนะครับ ใบนี้ 6.7 อยู่ในเกณฑ์นี้ 6.7 ถึง 7 นิ้วนะครับ ใบนี้นะครับ7นิ้วนะครับ 7.1 นิ้วนะครับ300 บาทนะครับ300 บาท 6.9 นะครับจะอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ 6.7 จนถึง 7 นิ้วนะครับโดยประมาณนะครับ ส่วนความกว้างก็จะไล่เลี่ยกันอย่างใบนี้ดูเหมือนจะกว้างสุดนะครับใบนี้อยู่ที่ 2.4 ครับ 2.4 นิ้วเดี๋ยวมาดูใบที่คิดว่าแคบที่สุด ใบนี้ดูแคบหน่อยนะครับ 2.1 นะครับ 2.1 ยาว 7.1 นิ้ว 7.1 นิ้วนะครับ จะอยู่เกณฑ์เฉลี่ยเดียวกันนะครับ 7 นิ้ว 7.2 นิ้ว เฮ้ย 2.2 นิ้วพูดผิดนะครับ ก็เอาง่ายๆก็คือ ใบมีดนะครับ ยาวอยู่ประมาณ 6.7 ไม่เกิน 7 นิ้ว ส่วนความกว้างนะครับของใบก็จะอยู่ที่ 2.1 ถึง 2.2 โดยเฉลี่ยนะครับ อย่างนี้ก็อยู่ 2.2 นะครับ ส่วนสันนะครับ เหล็กใบผานไถชุดนี้มันเป็นเหล็กบังคับนะครับ เพราะว่า แกต้องการลดต้นทุนแกก็จะเอาผานบางมานะครับ ผานบางที่มันหาง่าย เหล็กผานไถผานบาง ผานบางก็จะอยู่ 3 ไม่เกิน 4 มิลนะครับ มันเป็นเหล็กบังคับอยู่แล้วครับ อยากได้หนาก็นานๆจะเจอนะครับ ผานหนาก็ 5 มิลนะครับ 7 มิลนี่โคตรยากแล้วครับ 7 มิลน่าจะเป็นผานของฝรั่งเศสเยอรมัน ผานต่างประเทศนะครับ นานๆจะหลุดมาในจังหวัดผมครับ เพราะว่าร้านขายของเก่ามันมีอยู่ทั่วประเทศนะครับเนาะ เราไปหาซื้อที่ร้านขายของเก่านะครับ ใบผาน ใบจอบหมุนอะไรเงี้ยครับ เล่มนี้ก็สวย 2.3 ยาว 7 นิ้วนะครับ ใบละ 300 บาทครับ มีชุดนี้ผมสั่งทำมาอยู่ประมาณ 30 ใบหรือ 20 ใบเนี่ยจำไม่ผิดนะครับ สนใจก็ทักทายมาได้ครับใบ 300 บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ก็สวย นี่ครับ สนใจทักทายมาได้นะครับ สวัสดีครับ